มาค่ะ เอฟ ซี จ๋าแม่น้องคำแพงจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาสรุปเอาแนวทางฮานอย เกือบทุกสำนักนะคะ เพราะว่าขาดไปหนึ่งสำนักก็คือของพ่อหมอดูเลขเด็ดนั่นเองเนาะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่น้องคำแพงจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาสรุปแนวทางฮานอย สิบเอ็ด สำนักด้วยกันในคลิปนี้เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเนาะทั้งฮานอยรวมและฮานอยแยกนั่นแหละค่ะ ครบจบทุกสำนักค่ะ มาบ่เว้าหลายยายห่าง เบิ่งคลิปจบแล้วก็ไลค์ก็แชร์ให้แน่ มาเบิ่งฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกเจ็ดห้าศูนย์ล่างออกแปดหนึ่งฮานอยปกติบนออกศูนย์หกสามล่างออกสี่หนึ่งแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี บนออกเก้าหนึ่งสองล่างออกห้าห้าเบิ้ลวันนี้ฮานอยพิเศษแม่น้องคำแพงแนะนำให้ เอฟ ซี ทั้งช่องรูดเบิ้ลไว้เด้อเนาะค่ะฮานอยพิเศษนะคะแนะนำให้รูดเบิ้ลไว้ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็ดีนะคะ เนาะ อ่ะของพี่ประหัตเมื่อวานวิ่งลูดเข้าที่ตัวเด่นแปดจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยแปดหนึ่งเข้าตรงๆนะคะ ส่วนเซียนอุดรสามกับสี่มาทั้งสองตัวจับคู่เข้าชุดรองสี่หนึ่งเข้าตรงๆล่างของฮานอยปกตินะคะ เซียนโคราชเด่นหกกับเจ็ดมาที่ตัวเด่นหกแต่ว่าจับคู่บอเข่าเด้อจ้ะเนาะ เซียนเชียงใหม่เก้าตัวเดียวบอมานะคะ สุดใจพารวยเด่นหกรองสองหกมาค่ะแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะ หมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดเด่นหกตัวเดียวหกมาจับคู่ให้เข้าที่หกสามตรงๆข้างบนฮานอยปกติแต่ว่าวันนี้บ่ได้มาเด้อค่ะเนาะ ของพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นสามตัวมาสองตัวจับคู่เข้าชุดรองหนึ่งฮานอยสามหกเลขออกหกสามบนฮานอยปกติ น้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นแปดกับสองเข้าทั้งสองตัวจับคู่บอเข่าเด้อจ้ะ อาจารย์สบายวิ่งลูดแปดตัวเดียวหนึ่งแปดมาแปดหนึ่งนะคะมาฮานอยพิเศษหนึ่งฮานอยเนาะ แม่ลิ้วห้ากับสองมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าชุดรองหนึ่งฮานอยสี่หนึ่งชุดรองเข้าตรงๆฮานอยปกติล่างตาปากน้ำโพแปดกับหนึ่งมาทั้งสองตัวมาด้วยกันเนาะจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยออกตัวกลับนะคะให้มาหนึ่งสี่เลขออกสี่หนึ่งนั่นเองเนาะ ของเขาฝากมาฮานอยแยกเข้าสองฮานอยนะคะสำหรับตัววิ่งตัวลูดส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะนี่ค่ะหกสามเข้าตรงๆข้างบนฮานอยปกติ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ วิ่งลูดเข้าสองฮานอยเออเข้าหนึ่งฮานอยจับคู่เข้าที่แปดหนึ่งตรงๆข้างล่างนอยพิเศษนะคะ อ่ะเขามาเอามือนี้กันเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพฮานอยพิเศษวิ่งรูดห้ากับแปดบนล่างชุดสองตัวห้าศูนย์ห้าสามแปดศูนย์แปดสาม สามตัวบนห้าแปดสามกับแปดห้าศูนย์ส่วนฮานอยปกติวิ่งรูดแปดกับหนึ่งชุดสองตัวแปดศูนย์แปดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม สามตัวบนแปดหนึ่งสามกับหนึ่งแปดศูนย์ส่วนฮานอย วี ไอ พี วิ่งรูดเด่นเก้ากับสองชุดสองตัวเก้าห้าเก้าแปดสองห้าสองแปดสามตัวบนเก้าสองแปดกับเก้ากับสองเก้าห้าเนาะเมื่อวานของตาทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะมาฮานอยพิเศษจับคู่เข้าแปดหนึ่งตรงๆข้างล่างค่ะ วันนี้ของตาวิ่งรูดเด่นห้ากับแปดบนล่างนอยพิเศษนอยปกติเด่นแปดกับหนึ่งฮานอย วี ไอ พี เด่นเก้ากับสองมาต่อฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้ ให้วิ่งรูดนอยพิเศษเด่นสี่กับห้าชุดสองตัวสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งชุดสามตัวบนสี่ห้าหนึ่งกับห้าสี่ศูนย์ส่วนฮานอยปกติเด่นแปดกับเก้าชุดสองตัวแปดหก แปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด สามตัวบนแปดเก้าเจ็ดกับเก้าแปดหกส่วนฮานอย วี ไอ พี วิ่งรูดเด่นหกกับเจ็ดบนล่าง ชุดสองตัวหกสี่
ครับไปเด้อ
หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามตัวบนหกเจ็ดห้ากับเจ็ดหกสี่นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะวิ่งลูดให้มาเข้าสองฮานอยก็คือปกติกับ วี ไอ พี จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย วันนี้ค่ะวิ่งลูดเด่นสี่กับห้าฮานอยพิเศษฮานอยปกติเด่นแปดกับเก้าแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี เด่นหกกับเจ็ดนั่นเองค่ะแคปหน้าจอฮานอยแยกก่อนเด้อค่ะ ของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาเนาะวันนี้แม่น้องคำแพงมีเวลาน้อยก็เลยทำคลิปแบบสรุปให้เลยนะคะฮานอยแล้วก็คลิปต่อไปก็จะสรุปลาวพัฒนาทุกสำนักที่เหลือเนาะบ่ว่าจะเป็นของปู่สามแปดหลวงปู่อ่าปู่สามแปดหรือหลวงตาหรือเขาฝากมาตาปากน้ำโพเนาะลุงโชคดีอ่าหมอดูเลขเด็ดนะคะ แม่น้องคำแพงจะสรุปให้คลิปต่อไปเลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้มีเวลาน้อยเนาะเพราะว่าจะเตรียมตัวออกเดินทางไปอ่ากาฬสินธุ์นะคะ ว่าจะไปกราบไหว้ปู่ศิลาเพราะว่าคิดฮอดปู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าปีใหม่ยังบ่ได้ไปกราบไหว้ปู่เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวและก็ตัวเจ้าของเองนะคะ มามาต่อฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวิ่งลูดเด่นห้ากับแปดบนล่างชุดสองตัวมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม และแปดเก้าวันนี้เนาะของตาปากน้ำโพมีชุดพิเศษฮานอยมาฝากด้วยเนาะแม่น้องคำแพงจะเอามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิงนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนาะเข้าที่หนึ่งสี่เลขออกสี่หนึ่งล่างของฮานอยปกติหนึ่งฮานอยส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวมาด้วยกันนะคะวันนี้ตาก็ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นห้ากับแปดชุดสองตัวห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสามและแปดเก้านะคะ อ่ะมาเบิ่งฮานอยชุดพิเศษของตาปากน้ำโพนะคะตาจะให้มาแบบนี้เนาะผู้ใดชอบเล่นฮานอยนะคะจะมีฮานอยพิเศษตาจับคู่ให้ชุดเดียวก็คือสี่สี่เม็ดเดียวส่วนตัวรูดก็รูดสี่ไปเลยนะคะส่วนฮานอยสามัคคีวิ่งจับคู่ศูนย์ หนึ่งเม็ดเดียวรูดให้รูดศูนย์ไปเลยนะคะ เอฟ ซี รูดศูนย์บนล่างเนาะ ส่วนฮานอยปกติจับคู่สองตัวให้หนึ่งแปดตัวเดียว ตัวรูดให้รูดหนึ่งนะคะแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ตาจับคู่เจ็ดหกเม็ดเดียวรูดที่เจ็ดเนาะฮานอยพัฒนา จับคู่สองแปดเม็ดเดียวรูดสองนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องมักบอแบบนี้ก็แคปหน้าจอเอาเนาะ นี่ค่ะอันนี้ตาเฮ็ดแบบใหม่มาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเพื่อว่ามักว่าชอบนะคะ ค่ะตัวรูดก็ฟันธงตัวเดียวเนาะส่วนตัวจับคู่ก็จับคู่ให้ชุดเดียวแบบนี้ อ่ะ ได้แล้วไปต่อนะคะ สุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดเด่นที่แปดลอง เด่นที่แปดลองเจ็ดจับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ชุดรองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าและเจ็ดสี่นะคะของสุดใจพารวยค่ะ เมื่อวานจับคู่บอเขาวิ่งรูดมาอยู่หนึ่งตัววันนี้แก้มือใหม่เนาะวิ่งรูดเด่นแปดรองเจ็ดชุดเน้นแปดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ชุดรองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าและเจ็ดสี่นะคะ มาต่อของน้องเพชรนำโชคค่ะวิ่งรูดเด่นเจ็ดรองหกนะคะวันนี้ชุดเน้นเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดชุดรองหกห้า หกแปดและหกเก้า สามตัวบนสามเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดห้านะคะ เมื่อวานของน้องเพชรนำโชควิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวแต่จับคู่บ่เข้าเนาะมื้อนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นเจ็ดรองหกชุดเน้นเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดชุดรองหกห้า หกแปดและหกเก้า สามตัวบนมีสามเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดห้านั่นเองนะคะแคปหน้าจอของสุดใจพารวยและน้องเพชรนำโชคนะคะ ไปต่อนะคะ ของอาจารย์สวัยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นสี่ตัวเดียวชุดสองตัวมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้าและสี่เก้านะคะ เมื่อวานอาจารย์ให้วิ่งรูดเด่นแปดตัวเดียวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเนาะมาหนึ่งแปดเลขออกแปดหนึ่งล่างฮานอยพิเศษนะคะวันนี้อาจารย์ให้วิ่งรูดเด่นสี่ตัวเดียวค่ะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้าและสี่เก้าบนล่างกลับด้วยนะคะทุกคน อ่ะมาต่อของแม่ลิ้วค่ะ วันนี้แม่ลิ้วให้วิ่งลูดเด่นหกกับศูนย์มีชุดสามตัวมาฝากก็คือหนึ่งแปดศูนย์ เก้าห้าสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ ชุดเน้นสองตัวบนล่างเนาะมีห้าสี่หกเจ็ด เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์และแปดศูนย์ชุดรองศูนย์หนึ่งหกสามหกแปดและหกศูนย์นะคะ เมื่อวาน แม่ลิ้ววิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่เข้าชุดรองหนึ่งฮานอยสี่หนึ่งเข้าล่างของฮานอยปกติเข้าตรงๆ วันนี้แม่ให้วิ่งลูดมาใหม่เป็น เด่นที่หกกับศูนย์บนล่างชุดสามตัวหนึ่งแปดศูนย์ เก้าห้าสี่และห้าศูนย์ศูนย์ ชุดเน้นสองตัวบนล่างห้าสี่หกเจ็ด เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ชุดรองศูนย์หนึ่งหกสามหกแปดและหกศูนย์นะคะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ มื้อเช้ากะอั่นก่อนสิมาเฮ็ดงานสายกะช่างเพิ่นมาเบิ่งเนาะ พอช่างคมเพิ่นมาเบิ่งอ่า วัดที่จะว่าเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่งนาให้นะคะ ไปเบิ่งนำเพิ่น เนาะก็เลยไปส่งน้องคำแพงมากะแปดโมงครึ่งช่างมาหากะแปดโมงเอ่อเก้าโมงเก้าโมงออกไปทุ่งนานะคะ ก็เลยยาวยืดจนเกือบเที่ยงนะคะ จึงได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะมันก็เลยช้า ก็เลยบ่มีเวลาหลายเนาะ อ่ะ มาต่อของพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นสามตัวมาที่สองสามสี่ชุดเน้นสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามเจ็ดชุดกันสี่ห้ากับสี่สี่นะคะของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนเมื่อวานของพ่อวิ่งลูดมาเด่นสามตัวเข้าสองตัวเนาะจับคู่เข้าชุดรองนะคะสามหกหกสามมา อ่าบนของฮานอยปกติออกตัวกลับเนาะวันนี้ของพ่อเกลียงก็ให้วิ่งลูดเด่นสามตัวมาที่สองสามสี่ชุดเน้นสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามเจ็ดและชุดกันสี่ห้ากับสี่สี่นะคะ อ่ะมาต่อที่ของพี่พหัสนะคะของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสองจับคู่ชุดเน้นหนึ่งสามหนึ่งสี่ชุดรองสองสามและสองสี่นะคะของพี่พหัสนะคะ เอฟ ซี ฮานอยวันนี้เมื่อวานค่ะพี่พหัสก็ทำผลงานจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยเนาะค่ะแล้วก็วิ่งลูดก็มาหนึ่งตัวเมื่อวานนี้นะคะวันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสอง จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสามหนึ่งสี่ชุดรองสองสามกับสองสี่นะคะแคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางของพ่อเกลียงแล้วก็ของพี่พหัสเด้อเนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งแนวทางฮานอยและลาวพัฒนานะคะพรุ่งนี้เนาะ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญกับแม่น้องคำแพงก็ร่วมมาได้เด้อนะคะ ไปร่วมทำบุญอยู่ที่อ่าสวนปิติธรรมหรือว่าอุทยานธรรมเนาะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเพราะว่าแม่น้องคำแพงทักไปหาอัน อ่าลูกศิษย์ปู่นั่นแหละ แต่ว่าบ่แม่นลูกศิษย์สนิทดอกเนาะลูกศิษย์ที่แบบเพิ่นก็ห่างๆแหน่นะคะก็เพิ่นก็รู้เนาะเพิ่นอยู่นั่นตลอด ก็เลยถามเพิ่นว่า อั่นปู่อยู่บ่เสาร์อาทิตย์นี้เพิ่นว่าปู่อยู่ปู่บ่ได้ตินิกิจนิมนต์ไปทางใดเนาะก็เลยมีโอกาสจะได้เข้าไปกราบไหว้สักการะปู่เพื่อเป็นสิริมงคลขอพรจากปู่เนาะปีใหม่ฟ้าใหม่นะคะอ่ะเฮาบ่มีหลายเฮาก็ทานน้อยนะคะ เอฟ ซี ทำบุญเฮาบ่จำเป็นต้องว่ามีเลิศเลอเฟอร์ perfect ทำเพื่อแบบเพิ่นเนาะเฮาเฮามีน้อยเฮาก็ทำน้อยถ้าเฮาบ่มีเฮาก็อธิษฐานจิตขอเอาเด้อปู่เนาะปู่ช่วยได้ส่ำใดเพิ่นก็ช่วยเราได้ส่ำนั้นล่ะเนาะขอขอแค่ว่าเราเชื่อและศรัทธาเนาะในการทำความดีนะคะ เอฟ ซี อ่ะมาต่อของเซียนอุดร วันนี้วิ่งรูดเด่นห้ารองหกจับคู่ชุดเน้นห้าหนึ่งห้าหกชุดรองหกหนึ่งกับหกเจ็ดนะคะ ของเซียนอุดรค่ะเมื่อวานวิ่งรูดเด่นสามกับสี่มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยมาชุดรองสี่หนึ่งนั่นเองเนาะวันนี้ของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นห้ารองหกชุดเน้นห้าหนึ่งห้าหกชุดรองหกหนึ่งกับหกเจ็ดนะคะในอ่าพ่อหมอดูเลขเด็ดบอกว่าถ้าเพิ่นอันเฮ็ดอันอิหยังเพิ่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรบอกอีกเทื่อนึงเด้อคันใดนะเพิ่นคันเพิ่นได้เฮ็ดเนาะมาต่อของเซียนโคราชแต่ว่าฟันอ่าบ่บ่แน่นอนว่าจะได้หรือบ่ได้นะคะ เอฟ ซี ถ้าได้ก็แม่น้องคำแพงก็จะลงพร้อมคลิปลาวพัฒนาให้เด้อเนาะสำหรับฮานอยของหมอดูเลขเด็ดนะคะ วิ่งลูดบนล่างเด่นสามรองสี่ค่ะของเซียนโคราชวันนี้ เน้นที่สามหนึ่งสามสองสามสี่ชุดรองสี่หนึ่งสี่สองและสี่ห้าเนาะของเซียนโคราชค่ะนี่ค่ะชุดรอเออเมื่อวานจับคู่บอเข่านะคะ แต่ว่าวิ่งลูดมาตัวเด่นเนาะวันนี้วิ่งลูดเด่นสามรองสี่จับคู่ชุดเน้นสามหนึ่งสามสองสามสี่ชุดรองสี่หนึ่งสี่สองแล้วก็สี่ห้านะคะแคปหน้าจออเดอร์ค่ะสุดท้ายค่ะ ไปปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันนะคะฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองหนึ่งเอ่ยวิ่งลูดเด่นหนึ่งตัวเดียวนะคะ จับคู่ชุดสองตัวบนล่างมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เน้นที่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองส่วนเมื่อวานของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นเก้าตัวเดียวเก้าบอมาเด้อจ้ะวันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งตัวเดียวค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามกับหนึ่งสี่เน้นที่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองจ้า แคปหน้าจอค่ะ ผู้ใดที่รอคอยของหมอดูเลขเด็ดนะคะ ถ้าบ่ได้มา เอฟ ซี อยากจะติดต่อหาพ่อโดยตรงก็ติดต่อได้นะคะ ติดต่อหาพ่อเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หก ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่ง นะคะสำหรับผู้ใดอยากจะติดต่อเนาะสอบถามพ่อโดยตรงนะคะ ติดต่อได้ ศูนย์ เก้า แปด แปด หก ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่ง อ่ะวันนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางฮานอยรวม แล้วก็ฮานอยแยกมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องทั้งหมด สิบเอ็ด สำนักด้วยกันนะคะ จะตามของอาจารย์ใดสำนักใดก็ขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ส่วนแม่น้องคำแพงก็ขอปังน้ำเนนะคะอ่ะวันนี้ คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปอย่าลืมนะคะ เบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปเนาะคลิปต่อไปแม่น้องคำแพงจะสรุปลาวพัฒนาทุกสำนักที่เหลือให้นะคะ สวัสดีค่ะ